สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิโซครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับพวกเราสองคนขอสวัสดีปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับสวัสดีปีใหม่ครั
สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมคุณ
บ เมื่อปลายปีที่แล้วนะพี่โอเราพาคุณผู้ชมไปดูเมืองทองธานีมานะครับซึ่งวันนี้เราก็ยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับผม
อืม ใช่ครับคุณผู้ชมตอนที่แล้วเนี่ยเราพาไปดูเป็นภาพรวมแล้วก็ประวัตินะครับ
อืม
ในตอนนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันบ้างว่าคนที่เนี่ยเขาอยู่อาศัยกันยังไง
อืม
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่อยู่อาศัยในรูปแบบต่างๆของเมืองทองธานีซึ่งมันมีหลากหลายรูปแบบนะ
อืม ครับ
แต่วันนี้เราจะเริ่มต้นพาคุณผู้ชมไปดูโครงการยุคบุกเบิกของเขาก่อนก็คือ
อืม
Popular Condo นั่นเอง
ที่อยู่ข้างหลังเรานี้เองนะฮะ
ไปกันเลยไหม
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพาคุณผู้ชมมาดูภาพรวมของเมืองทองธานีกันไปแล้วนะครับวันนี้เราจะพามาดูคอนโดรุ่นบุกเบิกของเมืองทองกันบ้างกับโครงการ Popular Condo ครับ Popular Condo ได้เริ่มต้นพัฒนาขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับโดยบริษัทบางกอกแลนด์นำทัพโดยคุณอนันต์กาญจนพาสซึ่งพัฒนาเป็นคอนโด high-rise มีความสูงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั้นนะครับโดยจะแบ่งพัฒนาเป็น สาม เฟส มีอาคารรวมทั้งสิ้นถึง ยี่สิบเจ็ด อาคารและมีจำนวนยูนิตรวมถึงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่ายูนิตเลยทีเดียวครับโดย Popular Condo จะตั้งอยู่ในโซนตะวันออกของเมืองทองธานีครับซึ่งจะอยู่ใกล้กับโซนของศูนย์แสดงสินค้าอาคารสำนักงานและก็ตลาดร้านค้าต่างๆ Popular Condo ถือกำเนิดขึ้นในช่วงที่การอยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมถือเป็นคอนเซปต์ที่ใหม่มากในประเทศไทยนะครับและถือเป็นคอนโดมิเนียมรุ่นแรกๆของเมืองไทยก็ว่าได้ซึ่งจะมีความแปลกกว่าคอนโดทั่วๆไปหลายจุดอย่างที่สังเกตง่ายๆก็คือห้องของที่นี่จะไม่มีระเบียงครับโครงการนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาถึง ยี่สิบสี่ ปี วันนี้เรามาดูสภาพจริงของ Popular Condo กันครับว่าจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าตึก ซี ห้า
ครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในตึกของ
คุณผู้ชม
Popular Condo นั่นเอง
ใช่ตึก ซี ห้า เนี่ยความสูงประมาณสิบหกชั้นแต่ตึกอื่นๆเนี่ยอาจจะสูงสิบสี่
ครับ
สิบห้า สิบหกชั้นแล้วแต่
อืม แล้วแต่
แต่ละตึกเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะมีจำนวนยูนิตประมาณ หนึ่งพัน ยูนิตอย่างที่บอกไปเมื่อกี้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยกลุ่มอาคารที่อยู่อาศัยในย่านนี้จะเป็นกลุ่มอาคารที่มีคนอยู่หลักหมื่น
อืม
อาจจะ สองหมื่น คนโดยประมาณคุณผู้ชม
ครับ
รูปแบบของโครงการแต่ละตึกเนี่ยมันจะคล้ายๆกันก็คือจะเป็นตึกสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับแล้วก็
อืม
ไม่มีที่จอดรถเป็นกิจลักษณะในตึก
ก็จะจอดเรียงกันแบบนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องที่จอดรถเนี่ยก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่ที่คนที่นี่มักจะประสบพบเจอกันก็คือที่จอดรถมันมักจะไม่พอ
ครับ
ส่วนถ้าจะไปจอดข้างนอกรายรอบเนี่ยถ้าเกินสี่ทุ่มโดนล็อกล้อนะ
อืมใช่
งั้นก็ต้องพยายามหาที่จอดรถกันดังนั้นคนที่อยู่ที่นี่นอกจากคนที่ไม่ใช้รถและใช้แบบ รถรับส่งรถตู้รถอะไรพวกนี้ก็จะสะดวกหรือใช้มอเตอร์ไซค์ก็ได้แถวนี้มีวินมอเตอร์ไซค์วิ่งไปวิ่งมาตลอดหรือใช้มอเตอร์ไซค์ก็มีที่จอดมอเตอร์ไซค์ของเขา
อืม ครับ อืม อืม
ส่วนการใช้งานของที่นี่จะแปลกเพราะว่าด้านล่างของตัวตึกเนี่ยจะเป็นร้านค้าเป็นอะไรเกือบจะทั้งหมด
ใช่นะฮะเขาก็จะมาเปิดร้านกันด้านล่าง
ก็ ใช่ เยอะเลยก็คือยิ่งโซนที่เป็นโซนที่อยู่ใกล้ๆตลาดตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่มีร้านค้าเยอะที่สุด
อืม ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่จะเลือกอยู่ที่นี่ที่ Popular Condo จะต้องเข้าใจว่า
อืม
อ่ามันใหญ่มาก
อืม
และแต่ละโซนเนี่ยจะเหมาะกับการอยู่อาศัยที่ไม่เหมือนกัน
แต่ละตึกก็ไม่เหมือนกันนะ Facility อะไรอ่ะ
ใช่อย่าง ตึกที่อยู่ติดกับส่วนของตลาดจะเป็นตึกที่คึกคักอุดมสมบูรณ์สะดวกสบายที่สุด
ครับ อย่างตอนที่เห็นนี้ก็คือรถจะติดมากด้วยเหมือนกันนะ
ใช่แต่ก็จะพลุกพล่านหาที่จอดรถยาก
เออ ใช่
ส่วนตึกที่แบบว่าอยากจะได้สงบสงบเงียบๆไม่พลุกพล่านก็ต้องขยับเข้าไปอยู่ด้านในๆหน่อย
อืม
อันนั้นก็จะถูกด้วยแล้วก็จะพลุกพล่านน้อยกว่าอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือก
อืม ครับ ครับ
facility ด้านล่างไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายนะครับคุณผู้ชมส่วนห้องข้างในก็จะเป็นยังไงผมกับบูมพาคุณผู้ชมเข้าไปดูดีกว่าไป
ไป
คุณผู้ชมครับทางเข้าออกมีคีย์การ์ดถึงจะเข้ามาได้นะ
ครับ
พอเดินผ่านมาตรงนี้ก็จะมีรปภแล้วก็จะมี ซี ซี ที วี เขาคอยควบคุมดูแลเรื่องความปลอดภัย คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้มีลิฟต์อยู่สองตัวแต่ความเป็นจริงแล้วลิฟต์ทั้งตึกเนี่ยมันมีอยู่สี่ตัวนะก็จะแยกอยู่ทางปีกต่างๆนะครับ
ครับ จริงๆแล้วมีแปดตัวครับ เพราะว่ามีสี่ด้านด้านละสองตัว
ใช่ครับ ก็คิดว่าใครอยู่ฝั่งไหนก็ขึ้นลิฟต์ฝั่งนั้นพอเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเจอส่วนพื้นที่สวนส่วนกลางตรงนี้
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะตัวตึกอ่ะมันเป็นสี่เหลี่ยมโอบล้อมพื้นที่ตรงกลางที่เปิดเป็นวอยช่องว่างแบบนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงกลางเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ให้ลูกบ้านใช้งานนั่งเล่นทำกิจกรรมอะไรต่างๆร่วมกัน
อืม แล้วแต่ตึกนะ บางตึกก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่เห็นคุณผู้ชม บางตึกก็เป็นโล่งๆนะฮะ
ใช่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูห้องกันได้ละไป
ครับ
คุณผู้ชมครับเราเดินเข้ามาในห้องแล้ว ห้องของที่นี่จะเป็นห้องสตูดิโอขนาดประมาณยี่สิบแปดตารางเมตร
ใช่แล้วนะครับ
แต่อาจจะมีบวกลบบ้างขนาดห้องมันไม่ได้เท่ากันเป๊ะทุกห้องครับ
ครับ
ห้องปกติเนี่ยตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมมาซื้อมันจะได้มีทั้งแบบห้องเปล่าและห้องที่มีเฟอร์
อืม อ่า
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อต่อจากใคร
มี fully furnished มีแล้วแต่แบบนะฮะ
รูปแบบห้องเนี่ยไม่มีอะไรมากมันเป็นห้องสตูดิโอห้องเปล่าๆโล่งๆในธรรมดาแต่ผมอยากจะให้ดูว่าฟังก์ชันที่เขาจัดมาเป็นยังไง
ครับ อันนี้เขาแต่งมาแล้วนะ
ใช่เริ่มต้นจากเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นด้านนี้ที่เป็นห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำเขาเนี่ยจะเป็นห้องน้ำซึ่งแบบ ยก step ขึ้นมาที่เขายก
ยกระดับ
step ขึ้นมาแบบนี้เพราะว่างานระบบมันจะอยู่ใต้พื้นนี้อันนั้นห้องน้ำเนี่ยพื้นห้องน้ำมันจะสูงกว่าพื้นห้องนอนนะโดยทั่วไปแล้วข้างในก็ไม่ได้มี
ครับผม เขาไม่ได้เอาละเขาไม่ได้เอางานระบบไว้บนฝ้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็จะมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์มีพื้นที่ยืนอาบน้ำพื้นที่แค่นั้นอะเล็กๆไม่ได้ว่าใหญ่มากครับ
ครับ
ในส่วนของห้องน้ำก็มีประมาณนี้ส่วน ในห้องมันเป็นห้องสตูดิโออ่ะมันก็จะมีโซฟา
อืม
มีเตียงวางอยู่แบบนี้
คือ living area กับส่วนเตียงนอนก็คือรวมกันไปเลยนะครับ
อ่าก็รวมกันไปเลยนะครับก็นั่งดูทีวีก็นั่งดูตรงนี้ได้หรือจะนอนดูก็นอนดูทีวีอันเดียวกัน
ทีวีปลายเตียงอันเดียวกันเลย
ใช่แต่ส่วนที่เป็นส่วนของ pantry นะครับเขาก็จะมีอ่างล้างจานตำแหน่งวางไว้ตรงนี้
ครับ อ่า
ตัวอ่างล้างจานของเขาเนี่ย ทำมาอินดี้มากๆเลย <laughs> อยู่มุมแบบนี้ดังนั้นคุณผู้ชมสไลด์ตัวเข้ามาล้างจานแบบนี้หรือจะล้างจานแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับคือมันเตี้ยนิดนึงจริงๆถ้ามันสูงกว่านี้มันก็จะดีมาก
ใช่ อ่า ตัวลักษณะของตัวครัวที่เขาให้มานะครับคือมันก็ไม่ได้เป็นครัวเท่าไหร่หรอก
อืม
คือมันไม่ได้เอาไว้ประกอบอาหารนะครับหลักๆ
อืม อืม
คือ
อุ่นอาหารล้างนู่นล้างนี่มี
ล้างเอ่ออุ่นอาหารไม่ได้มีเตาไม่ได้มีอะไร
ใช่ไม่ได้มีอะไรมากห้องนี้จะเป็นห้องสตูดิโอซึ่งค่อนข้างที่จะแปลกจากห้องสตูดิโอทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันอันเนื่องมาจากว่าห้องนี้มันไม่มีระเบียง
นะครับ อืม ครับ อืม
มันไม่มีระเบียงเสร็จปุ๊บเนี่ยเดินมาเนี่ยผนังมันก็จะเป็นผนังแบบนี้พอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนผนังเปิดโล่งแค่นี้อย่างนี้เอง
ครับ อืม
นี่คุณผู้ชมก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเวลาเราล้างแบบตากผ้าตากนู่นตากนี่เราจะไปตากตรงไหนนี่ตากตรงนี้คุณผู้ชม
อืม
เปิดให้ดูมาคุณผู้ชมมาดูสิเขาก็จะมีตะแกรงแบบนี้สำหรับแขวนผ้าซึ่งเกือบจะทุกห้องก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยก็จะเป็นตะแกรงแล้วเราก็แขวนผ้าไว้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แค่นี้เองนะครับคุณผู้ชม
อืม
ก็
คือใช้วิธีแขวนลงไปข้างล่างเลยนะฮะ
ไม่ได้ ใช่ไม่มันจะเหมือนพวกฮ่องกงพวกอะไรพวกนี้ครับคุณผู้ชมเมืองที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นหน่อย
อืม
ไม่ได้มีระเบียงออกไปเป็นกิจลักษณะตากพุ่งตากผ้าอะไรได้
โอเคครับ คุณผู้ชมหลังจากที่เราดูคอนโดรุ่นบุกเบิกของเมืองทองธานีกันไปแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้า Double Lake Condominium ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นคอนโดตัวล่าสุดของเขาเลยก็ว่าได้นะฮะ
Double Lake Condominium เป็นคอนโดตัวล่าสุดที่ทางบางกอกแลนด์ได้พัฒนาขึ้นนะครับ โดยจะมีทั้งหมด สอง เฟส เป็นคอนโด low rise แปด ชั้น สาม อาคาร จำนวน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ยูนิต ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ เจ็ด ไร่ครึ่งครับ ตัวโครงการตั้งอยู่บนถนนที่ตัดใหม่มาจากถนนติวานนท์ที่มาเชื่อมกับถนนป๊อปปูล่านะครับ จุดเด่นของโครงการจะอยู่ที่ได้เห็นวิวทะเลสาบทั้งสองด้านของอาคาร โดยในวันนี้ผมและมิสเตอร์โอจะพามาดูในเฟสแรกที่สร้างเสร็จพร้อมอยู่กันครับ
คือเมืองทองธานีเนี่ยมันมีหลังๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นหลายโปรเจกต์เลย
ครับ
แต่มันอาจจะเป็นโปรเจกต์ซึ่งเมืองทองไม่ได้ทำ
อืม
ก็อาจจะเป็น developer เจ้าอื่นเขาซื้อที่ดินมาพัฒนาของเขาเอง
อืม
หรือซื้อตึกเก่ามา renovate ทำอะไรของเขาเอง
อืม
ส่วนตัวที่เรียกว่าสร้างใหม่จากศูนย์เลยจริงๆเนี่ยคือตัวนี้แหละดับเบิลเลค
ครับ อ่าใช่
ทีนี้จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าทำไมมันถึงเรียกว่าดับเบิลเลค
ยังไงฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเมืองทองธานีมันมี lake ขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
ทะเลสาบ
ใช่แล้วก็มี lake เล็กอยู่ด้านหลังนี้อีก lake หนึ่ง
ครับ
ตัวตึกของไอ้ตัว Double Lake เนี่ยมันอยู่ตรงกลางระหว่างสอง
อ
lake พอืดีนะครับ
มเวลาเราอยู่ข้างบนเราจะมองเห็นวิวสองฝั่ง
ใช่จะเห็น lake ใหญ่กับ lake เล็กอยู่ขนาบข้างเลยนะครับ ส่วนตัวของโครงการในเมืองของเมืองทองธานีทั้งหมดเนี่ยทุกตึก
ครับ
จะถูกสร้างโดยผู้รับเหมาซึ่งเป็นผู้รับเหมาระดับโลกเลย
อืม
คือตัวบุยไทยนะครับของฝรั่งเศสเป็นเป็นระดับระดับโลกนะครับที่เขาทำพวกการรับเหมาก่อสร้างอะไรต่างๆใช่ตัวตึกนี้ก็เช่นเดียวกันตัวบุยไทยก็เป็นคนสร้างด้วยซึ่ง
อืม ใช่ ทำโครงการใหญ่ๆหลายที่
รูปแบบการสร้างตึก low-rise ของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากตึก low-rise ทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกัน
อืม
อย่างแรกเลยเนี่ยคือตึกนี้ถูกออกแบบให้เป็นตึกซึ่ง กันน้ำท่วม
ยังไงพี่
ตึกนี้มีระบบกันน้ำท่วมหลายอย่างนะอย่างเช่นอันแรกก็คือเขาปรับ
อืม
ที่ดินให้มันสูงกว่าถนนทางข้างล่างปกติพอสมควร
ครับ ยกขึ้นมาประมาณสักสี่สิบห้าสิบเซน
ใช่อาจจะมากกว่านั้นอีกนะบูมเพราะมันค่อยๆปรับ
ครับ
slope ขึ้นไป
แล้วก็จะมีพวกระบบที่แบบว่าหมุนเวียนน้ำอยู่ข้างล่างใต้ดินอีกทีนึง
ใช่ก็จะเป็นระบบปั๊มน้ำออกซึ่งก็จะมีถังพักน้ำอะไรต่างๆระบบระบายน้ำอยู่ใต้ดินอีกทีนึงนะครับ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยสมมุติว่าระบบมันแบบกันสุดๆแล้วแต่ว่าน้ำมันเข้ามาเยอะจริงๆ
ครับ
ก็ไม่ล้มเหลวอาคารจะไม่ล้มเหลวเนื่องมาจากว่างานระบบทั้งหลายแหล่ทั้งพวกตัวปั๊มน้ำเอ่ยงานระบบไฟเอ่ยเขายกขึ้นมาไว้ที่ชั้นสองหมดเลย
อืม อ๋อคือต่อให้สมมุติว่าชั้นล่างนี่โดนน้ำท่วม
โดนจริงๆโดนเต็มๆแล้ว
ก็ยังมีไฟฟ้ามีประปาใช้อยู่อะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนรูปแบบเขาจัดตึกข้างในยังไงวาง Facility แบบไหนจัดห้องยังไงเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเดินเข้ามาดูกัน
ครับ
เริ่มจากตรงนี้ก่อนนี่คือระบบ Security ของเขาก็จะมีป้อมรปภอยู่ตรงกลางนะ
อืม ครับ
รถผ่านเข้าออกเนี่ยก็จะต้องผ่านระบบรปภตรงนี้ก่อนนะครับส่วนที่จอดรถเนี่ยจะมีที่จอดรถอยู่สองโซนโซนแรกก็คือโซนด้านนอกซึ่งก็จะจอดตามสบายนะคือเขาไม่ได้ fix ที่จอดแล้วอีกโซนหนึ่งคือโซนใต้ตึกนะครับทั้งสองโซนรวมกันเนี่ยจอดรถได้ประมาณ
อืม ครับผม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี
อืม
Facility Main ของเขาเนี่ยจะวางอยู่ที่ชั้นสองเวลาเรายืนอยู่ข้างล่างเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเลยว่าคนใช้งานอะไรยังไงซึ่งค่อนข้างที่จะ
ครับ
private พอสมควร
อืมเขาจะมีรั้วต้นไม้บังสายตาไว้ก่อนนะครับ
ใช่ส่วนการ entrance หรือการเดินเข้าเนี่ยเขาจะเดินเข้าทางด้านนี้ซึ่งก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้ด้วยนะปกติเนี่ยตัวล็อบบี้ของเขาเนี่ย เวลาเข้าออกเนี่ยต้องใช้คีย์การ์ดคุณผู้ชมไปเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างใน
อืม ครับ
อ่ะมาเข้ามาเลยบูม คุณผู้ชมครับพอเดินเข้ามาในส่วนของล็อบบี้เราเจอส่วนของ reception กับส่วนของพื้นที่นั่งเล่นเขามีหนังสือหนังสือวางให้อ่านนะตรงนี้เป็นส่วนของพื้นที่รับแขกแขกไปใครมาแล้วก็รับแขกกันตรงนี้นะฮะหรือนั่งรอเพื่อนอะไรพวกนี้ส่วนทางด้านนี้เป็น
ครับ อืม
shop ซึ่งตอนนี้ยังยังว่างอยู่ยังไม่มีคนเช่านะฮะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่
อืม
นั่งเล่นแบบ outdoor นะครับเขาก็จะมีส่วนเปิดโล่งให้เราเห็นวิวด้านบนอะไรพวกนี้
เปิดออก แล้วก็จะแบบว่าให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาตรงโถงทางเดินตรงนี้ได้มันก็จะสว่างสว่างตอนกลางวัน
ใช่ ใช่ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานนิติบุคคลซึ่งมีห้องน้ำแยกหญิงชายอยู่ทางด้านนี้ตู้จดหมายอยู่ทางด้านนี้ครับก็คือก่อนที่เราจะขึ้นห้องเราก็มาดูจดหมงจดหมายเราตรงนี้ก่อนได้ส่วนเวลาเราจะขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องก็จะลิฟต์จะอยู่ทางด้านนี้อยู่สองตัวเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดู Facility หลักของเขาซึ่งอยู่ที่ชั้นสองกันก่อนไป
มา
บูมกดลิฟต์ดิ
กดแล้วพี่
คุณผู้ชมเดินออกมาจากส่วนของโถงลิฟต์นะ
ครับ
ชั้นสองเนี่ยเขาก็จะมี step ยกขึ้นมาให้เป็นส่วนของ
อืม
main facility ด้านบน ด้านบนเนี่ยออกแนวรีสอร์ทนิดนึงนะ ก็คือเขาจะเป็นปลูกต้นไม้ทำเป็นสวน
อืม
มี water feature แล้วก็มีตัวฟิตเนส
ครับ อืม
ซึ่งเป็นฟิตเนสแบบ
ห้องกระจก
ห้องกระจกเล่นรับวิวสบายๆ
นะครับ อืม
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำตัวสระว่ายน้ำของเขาเนี่ยจะมีสระที่เป็นสระแยกสระเด็กกับสระผู้ใหญ่นะ
อืม จะเป็นสระระบบเกลือนะครับ ขนาดหกคูณยี่สิบเมตรนะคุณผู้ชม
ว่ายออกกำลังกายได้จริงจังแหละ
อืม
คือตรงนี้จะเป็นส่วนซึ่งลูกบ้านอ่ะทุกคนอ่ะมาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่และค่อนข้างได้ privacy พอสมควร
ครับ
แต่ที่ชั้น หก ด้านบนนู้นเนี่ยเขามี Pocket Garden อีกนะ
อืม
ตัว Pocket Garden เนี่ยก็จะจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่น
ครับ
มีสวน มีปลูกต้นไม้ พวกต้นไม้ให้ดอกสวยๆอะไรพวกนี้เอาไว้
ให้ห้องชั้นบนๆได้วิวหน่อยนะครับ
ใช่นะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูห้องของเขาบ้างครับไป คุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมมาดูห้องแบบ one bedroom ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตรนะ
ครับผม
ห้อง type นี้เขาขายแบบ full fur แล้วก็แถมแอร์ด้วย
อืม
full fur ที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดไม่รวม prop นี่เขาให้แบบนี้เลย
ครับผม
prop คืออะไร prop คือส่วนตกแต่งอย่างเช่น อันนี้คือ prop
อันนี้คือ prop
<laughs> อันนี้คือ prop
นะครับ
ขวดไวน์อะไรนี่ก็ prop อันนี้คือเขาไม่ให้นะครับ
เขาไม่ให้ อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจัดแต่งห้องนี้แล้วฟังก์ชันของห้องนี้มันเป็นยังไง
อืมเริ่มจากส่วนหน้าห้องก่อนนะครับคุณผู้ชม
เริ่มจากเฮ้ย พี่พี่เริ่มก่อนพี่เริ่มก่อน
พี่จะเริ่ม พี่เริ่มก่อนก็ได้ครับ
เริ่มจากดูที่บูมก่อนครับคุณผู้ชม
โอเคครับ ส่วนหน้าห้องตรงนี้นะ คุณผู้ชมตรงนี้จะมีตู้เก็บของ ซึ่งอันนี้เขาบิวมาให้นะครับ
อืม
ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นตู้เก็บรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คุณผู้ชม มีบานสไลด์เลื่อนไปเลื่อนมาเพื่อปิดซ่อนตรงนี้ได้นะครับ
ใช่ซึ่งดีนะ มันทำให้เรียบร้อยมากขึ้นเพราะบางทีอ่ะเราเอาของมาวางไว้มันรกอ่ะ
อืม
มันเกะกะ
สามารถเก็บสิงโตได้นะครับ
เฮ้ยนั่นมันแกะบูม ส่วนด้านนี้นะคุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนของที่วางตู้เย็น
ครับ
คือตู้เย็นเนี่ยได้ประมาณขนาดนี้แหละ ถ้าใหญ่กว่านี้นี่มันจะเกะกะละนะครับส่วนตรงนี้จะเป็น
อืม อืม
pantry ซึ่ง pantry ที่เขาให้มาก็จะได้เป็น ตัว pantry ที่เป็นตัว top ที่เป็นหินสังเคราะห์ แล้วก็ได้ตัวอ่างล้างจานแบบฝังแบบนี้นะฮะ
ครับ
เขาไม่ได้มีเตาไม่ได้มีเครื่องดูดควันมาให้ เพราะนี่มันเป็นครัวเล็กๆ
อืม
เป็นครัวเปิด ไม่ได้เน้นการทำอาหารอยู่แล้ว
มีไมโครเวฟมาอันนึง
ไมโครเวฟอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้หญิงแบบไซส์เมตรครึ่ง <laughs> จะหยิบยากหน่อย ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ถนัดเอามาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ใช้เป็นที่เก็บของเอานะครับ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รับประทานอาหาร เขาจัดวางโต๊ะรับประทานอาหารเล็กๆ
อืม
ขนาดสองที่นั่งมาให้
เวลานั่งกินข้าวก็ต้องนั่งหันหน้าชนกันแบบ
ใช่ จริงๆเขาไม่ได้ดีไซน์ไว้ให้กินข้าวนะบูม
มุมเข้ามุมแบบเนี้ย
เขาดีไซน์ไว้ให้กินขนมปัง
นะครับ มีขนมแถมขนมปังมาให้ด้วยนะฮะ
ส่วนพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมที่ติดอยู่กับส่วนรับประทานอาหารเนี่ย ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่น
อืม
พื้นที่นั่งเล่นเนี่ยเขาจัดมา
โซฟาดูทีวี
เป็นโซฟาขนาดสองที่นั่ง แต่ก็เป็นสองที่นั่งแบบใหญ่ๆ
ครับ
เราสามารถนอนได้นะโซฟาตัวนี้
อืม
ตัวโซฟาเนี่ยได้ใหญ่โอเคเหมาะสมกับตัวห้องแล้ว เพียงแต่ว่าระยะดูทีวีมันจะกระชั้นไปนิดนึงจะสั้นไปนิดประมาณสองเมตรนิดๆเองคุณผู้ชม
ใส่ทีวีได้ประมาณ สี่สิบ นิ้วอะเต็มที่
เออเต็มที่แล้วทีวีเนี่ยเราควรจะติดผนังไปเลย
อืม
จะได้เผื่อระยะของทีวีได้ไปอีกนะครับ
ครับ
ส่วนพื้นที่ที่เป็นโต๊ะโต๊ะวางทีวีตัวนี้
sideboard
sideboard เขาก็ให้มาด้วยนะคุณผู้ชม
อืม
เพียงแต่ว่ามันไม่มีพื้นที่เก็บของเป็นกิจลักษณะอยู่ด้านบน ถ้าเราอยากจะมีพื้นที่เพิ่มก็ทำตู้แขวนผนังด้านบนได้
ก็ไปบิ้วใส่เพิ่มเอาเองกันนะฮะ
พื้นที่นั่งเล่นดูทีวีเนี่ยมันอยู่ติดกับส่วนของระเบียงนะ ซึ่งเขาก็จะเป็นระเบียงแบบกั้นด้วยประตูสไลด์บานเลื่อนแบบนี้ พอเดินออกมาเนี่ยที่ระเบียงเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ ใช้งานที่ค่อนข้างที่จะกว้างทีเดียวนะครับ ตรงนี้ไม่ร้อนไม่มีลมร้อนจากคอมเพรสเซอร์แอร์เนื่องมาจากว่าตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมันจะเป่าลมร้อนออกไปทางด้านนอกนะครับ ดังนั้นตรงนี้คุณผู้ชมสามารถปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้อะไรใส่กระถงกระถางอะไรตรงนี้ก็ได้ พื้นที่ตรงนี้เขามีปลั๊กไฟมีมีก๊อกน้ำมีอะไรมาให้เสร็จสรรพแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเครื่องซักผ้ามาวางตรงนี้ก็ได้นะคุณผู้ชม
ใช้เป็นพื้นที่ซักล้างไปนะครับ
ใช่ ห้องนี้นะคุณผู้ชมมันจะมีของที่เป็นของแปลกและน่าสนใจอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็คือส่วนของการเชื่อมต่อห้อง
อ่า
ด้วยประตูบานเลื่อนชิ้นใหญ่แบบนี้
อันนี้เขาแถมมาให้เลยนะคุณผู้ชมเป็นประตูที่กั้นระหว่างส่วนห้องนอนกับส่วนห้องนั่งเล่น
อืม
เวลาเราเปิดปิดแบบนี้เวลาเปิดแบบนี้ก็จะได้พื้นที่กว้างเลย
อืม มันก็จะจะโล่งเลยคือสมมุติว่าเราอยู่คนเดียวเราเปิดไว้แบบนี้แหละ
ครับ
นะครับ พอเราเปิดไว้แบบนี้เนี่ยมันจะไปปิดส่วนที่เป็นส่วนเก็บของ
อืม
ซึ่งก็จะทำให้ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่สองคนมันก็โอเคอะเราก็เลื่อนไปเลื่อนมาใช้แทนผนังได้ด้วย
อืม
ใช้แทนประตูได้ด้วยนะครับ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เชื่อมโยงกันระหว่างห้องนอน
อืม
กับห้องนั่งเล่น ถ้าเกิดว่า เราไม่ซีเรียสอะไรมากเนี่ย เราชอบนอนดูทีวีจากบนเตียงเนี่ยเราก็สามารถดูทีวีตัวนู้นได้
อืม อืม
แต่เขาก็ออกแบบไว้นะ เผื่อว่าบางทีเนี่ยเราอยู่กันสองคน
อยากจะมีทีวีสองเครื่องแบบนี้
ใช่ เราก็สามารถที่จะติดทีวีปลายเตียงได้
ครับ
ลักษณะของการติดทีวีปลายเตียงของคอนโดที่เป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้
อืม
โดยทั่วไปจะติดไม่ได้ เพราะว่าประตูมันเลื่อนไง
ครับ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาดีไซน์ให้มันมีผนังด้านนี้คุณผู้ชม
อืม
มีผนังนี้ถึงจะไม่ได้เป็นผนังที่ใหญ่มาก วางทีวีก็วางทีวีไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันวางทีวีได้แน่นอนนะครับ เราก็สามารถทำได้ทั้งติดทีวีแขวนผนัง ได้ทั้งทำวางทีวีไว้แบบนี้ แล้วก็นอนดู มันอาจจะเอียงเอียงหน่อยนะ เราก็ต้องปรับทีวีให้มันเอียงตามการนอนดูเท่านั้นเอง
เอาไว้วางเครื่องเล่นเกม PlayStation อะไรเงี้ยผมว่า work
แล้วแล้วนั่งเล่นแบบนี้เหรอบูม
ไม่ใช่พี่
นั่งกดเกมแบบนี้
ข้างหลังเก้าอี้ก็มีนะครับ พี่ก็หยิบมาสิครับ
ใช่ คุณผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของพื้นที่ที่เปิดรับวิวข้างนอกนะ ซึ่งเขาก็จะให้ หน้าต่างมาที่ค่อนข้างที่จะได้มุมกดข้างล่างแบบนี้ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นตึก low rise คือไม่ใช่ตึกสูง เราไม่ได้เห็นวิวไกลๆ ไม่ได้เน้นการเห็นวิวไกล แต่ต้องการให้เราเห็นวิวที่มันเป็นวิวกว้างๆ
กว้างๆ
วิวมุมกด ซึ่งมี lake มีอะไรอยู่ด้านหลังนะครับคุณผู้ชม ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็บิ้วมาให้เหมือนกัน มันจะเป็นโต๊ะข้างเตียงนะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นโต๊ะข้างเตียงแบบที่พับได้
อืม
อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรา
อืม
อยากจะเก็บแล้วก็พับเก็บไปแบบนี้นะครับ มันก็จะได้ไม่เกะกะพื้นที่เราแค่นี้เอง
ลักษณะก็คือเป็นโต๊ะที่เอาไว้ นั่งกดคอมเล็กๆน้อยๆหรือว่าแต่งหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่อยากใช้ก็ดึงเอออยากใช้ก็ดึงขึ้นมาแค่นั้นเองมันก็ใช้ได้
ครับ
ส่วนเตียงเขาเนี่ยเตียงเขาให้เตียงมาแบบเตียงห้าฟุตแต่พี่รู้สึกว่าเตียงมันมันเล็กอะบูมดูสิ
ครับ พี่ก็เอา <laughs> พี่ก็เอาหมอนออกสิครับเขาให้หมอน
นอนได้แค่นี้
ให้หมอนมาตั้งแปดใบนะฮะใส่ไป
คือเตียง คือเตียงเนี่ยมันเป็นเตียงห้าฟุตซึ่งไม่มีหัวเตียงนะครับหัวเตียงเขาทำไว้เล็กๆแค่นั้นเอง
ครับ อืม
มันจะดูเล็กนิดนึงแต่จริงๆก็คือขนาดมาตรฐานนั่นแหละ
แต่มันประหยัดพื้นที่ปลายเตียงนะพี่โอ
ใช่
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ชอบบางคนเป็นคนเป็นคนชอบนอนเตียงใหญ่ๆ
อืม
อยากจะใส่เตียงหกฟุตถามว่ามีพื้นที่ให้วางไหมก็มีพื้นที่วางได้นะ
พอจะขยับมาทางด้านนี้อีกนิดหน่อยได้นะครับไอ้พวกโต๊ะหัวเตียงนี่ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าเกิดมีไว้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราชาร์จมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เสียบตรงนี้ได้นะครับพื้นที่ข้างๆตรงนี้ก็สามารถใส่ตู้เสื้อผ้าซึ่งเขาบิวไว้ให้แล้วเนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าสองบานอันนึงก็ของคุณผู้ชายนะครับอีกอันนึงก็ของคุณผู้หญิงไปจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ
อืม ใช่ ใช่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าแยกหญิงชายไปแบบนี้นะครับส่วนห้องน้ำเนี่ยจะเป็นจะเป็นห้องน้ำที่เข้าจากส่วนของห้องนอนก็
ทางเข้าอยู่ตรงกลาง
ใช่ทางเข้าอยู่ด้านนี้นะครับเขาก็จะมีตัวธรณีก่อไว้แบบนี้เพื่อที่จะแยกส่วนเปียกของห้องน้ำออกจากส่วนของห้องนอนนะครับเวลาเราล้างทำความสะอาดก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะไหลเข้าไปทางนู้นนะครับตัวห้องน้ำเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็จัดมาที่ค่อนข้างจะพอเหมาะกับห้องแหละไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดอ่างล้างหน้าที่ทำเป็นบิ้วเป็นเคาน์เตอร์มาแบบนี้ของ
ครับ
American Standard มีพื้นที่เก็บของใต้อ่างนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโถสุขภัณฑ์ก็ได้เป็นของ American Standard เช่นเดียวกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของ shower box ซึ่ง shower box เขาเนี่ยก็จะให้พื้นที่มาพอสมควรนะคุณผู้ชมได้ยาวนะครับยาวกว่า shower box ขนาดมาตรฐานทั่วไปนะครับแล้วก็ติดตัวฝักบัวติดอะไรพวกนี้มาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่ามันขาดไปอย่างหนึ่งคือขาดที่วางสบู่คุณผู้ชมต้องซื้อที่วางสบู่มาติดเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องตัวอย่างที่เราพาคุณผู้ชมมาดูเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปสรุปข้างนอกครับ
และในวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ก็ได้พาคุณผู้ชมมาดูคอนโดรุ่นบุกเบิก แล้วก็คอนโดตัวล่าสุดของบางกอกแลนด์พร้อมๆกันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นพัฒนาการของเมืองทองธานีมาอย่างต่อเนื่อง แต่วิสัยทัศน์ของผู้บริหารก็ยังไม่หยุดคิดที่จะพัฒนาต่อครับ
ตอนนี้ที่เราต้องการที่จะจะทำต่อไปพี่คิดว่าพื้นที่ทะเลสาบที่ ที่ที่คุณโอเห็นเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ทะเลสาบบวกกับพื้นที่ขอบทะเลสาบรอบๆเนี่ยเราจะเรียกว่าสันในแล้วก็คือเป็น
ครับ ครับ
prime ที่สุดของเมืองทองธานียังคงเหลืออยู่
อืออืม อืม
พี่ว่าตรงนี้รวมกันรวมทะเลสาบด้วยประมาณ ห้าหกร้อยไร่นะคะก็คงจะมีนโยบายที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคตแน่นอนนะคะ
ครับ ครับผม
โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็พาคุณผู้ชมไปดูเมืองทองธานีกันมานะฮะรวมถึงเรามีโอกาสได้พาคุณผู้ชมไปดูห้องจริงที่อยู่อาศัยจริงที่อยู่ในเมืองทองกันด้วยนะครับผมพี่โอครับผมก็คงจะถามคำถามเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตอนพิเศษก็ตามแล้วขอจะถามว่าเมืองทองธานีนี่เหมาะสมกับใครครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าสำหรับหลายๆคนเนี่ยที่มี perception หรือมีความคิดต่อเมืองทองธานีมาตั้งแต่โบราณ
อืม
ก็จะรู้สึกว่าเมืองทองธานีเนี่ยมันอยู่ไกลมาก
อืม
สมัยก่อนเวลาเราพูดถึงเส้นแจ้งวัฒนะนี่ติวานนท์นี่ถือว่าไกลสุดๆ ยิ่งอยู่ใกล้ๆปากเกร็ดนี่ยิ่งถือว่าไกลมากๆเลย
อ่า
แต่ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะคือเส้นแจ้งวัฒนะเนี่ยเริ่มเจริญขึ้นมาก
ใช่ ครับ
มีคอนโดมิเนียม
อืม
มีศูนย์ราชการ มีอะไรต่างๆ มามากมาย
มีทางด่วนมาลงนะครับผม
ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ย landscape ของเมืองในย่านนี้มันได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเรียบร้อยแล้ว
อืมผ่านมาสิบกว่าปีเนี่ยนะฮะ
ใช่ตัวเมืองทองธานีเนี่ยเป็นโครงการขนาดใหญ่มาก ซึ่ง
ครับ
เนื้อที่โครงการและขนาดและ objective ที่เขาตั้งตัวโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าพอเขาพัฒนาที่ดินจบแล้วมันจบ
อืม
แต่ว่า ของเก่าที่ดั้งเดิมมันก็จะถูก renovate ถูกปรับปรุง ถูกแก้ไขเติบโตตามกันไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งโครงการใหญ่ๆขนาดนี้มันก็เหมือนเมืองเมืองหนึ่งอะบูม
ครับผม
ดังนั้นเวลาเราเลือกที่จะมาอยู่ในอาศัยในเมืองทองเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวรับกับความเปลี่ยนแปลงที่จะมีอยู่ตลอดเวลานี้ด้วย
อืม
ส่วนเมืองทองเนี่ยที่เป็นโครงการขนาดใหญ่เนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย
อืม
ข้อดีคือมันมี facility ที่ค่อนข้างที่จะครบครันอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ในอนาคตจะมีดีขึ้นไปมากกว่านี้อีก
ครับผม
ซึ่ง facility เหล่านี้จะเห็นได้ชัดว่าเราขี่จักรยานไปนู่นไปนี่อยู่ในเมืองทองมันก็แทบจะเรียกว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เรามีทุกอย่างอยู่ในนี้แล้ว
อืม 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 มีร้านค้ามีสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะอืม
ใช่ แต่ข้อเสียของมันก็มีข้อเสียก็คือ
ครับ
อ่ามันเป็นเมืองที่มีพื้นที่ commercial ขนาดใหญ่
ครับ
มันคือเมืองที่จัดงานอีเวนต์ขนาดใหญ่
อืม
มันคือเมืองที่พร้อมจะจัดงานเอ็กซ์โปนู่นนี่นั่นเป็นระยะระยะมีคอนเสิร์ตระยะระยะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันจะมี traffic จากคนภายนอกขับรถเข้ามาใช้พื้นที่นู่นนี่นั่น
อืม อืม
ทำให้คนที่อยู่อาศัยในนี้ในบางครั้งจะรู้สึกว่ารถมันติดหรือวุ่นวายมาก
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนทั้งข้อดีข้อเสียแต่แน่นอนไอ้ความรถติดวุ่นวายเนี่ยนี่แหละที่จะเป็นการที่ทำให้เมืองมันค่อยๆเจริญขึ้น
อืม อืม อืมใช่
จากการที่คนเข้ามาดูมาอะไรตลอดเวลา
ครับผม
เป็นการเพิ่มมูลค่าของเมืองนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเลือกตัดสินใจที่จะมาอยู่ที่เมืองทอง มีสิ่งที่ต้องคิดก็คือ
อืม
ในเมืองทองเนี่ยมันมีรูปแบบที่พักอาศัยค่อนข้างที่จะหลากหลายมาก
ครับ
มีตั้งแต่คอนโดมิเนียมดั้งเดิมราคาประหยัด
อืม
ไปจนถึงทาวน์โฮมราคาไม่แพงทาวน์โฮมระดับค่อนข้างที่จะดี
อืม อืม อืม
บ้านเดี่ยวขนาดเล็ก บ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ พื้นที่ดินแบ่งขายที่เราต้องไปสร้างบ้านเอง
ใช่ หรือแม้แต่คอนโด High Rise อย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับผม
ใช่ดังนั้นรูปแบบของที่พักอาศัยต่างๆ เหล่านี้คุณผู้ชมต้องไปดูเองด้วยตัวเอง แล้วดูว่ามันเหมาะกับเราไหม
ครับ
ผมไม่สามารถจะฟันธงได้ว่าอันไหนมันเหมาะกับใครอะไรยังไงก็ตามแต่นะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำเตือนบอกคุณผู้ชมก็คือ
อืม อืม
โครงสร้างของอาคารขนาดใหญ่ พวกคอนโดมิเนียมนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ที่สร้างอยู่ในเมืองทองทั้งหมดเนี่ยบางกอกแลนด์เนี่ยเขาใช้ผู้รับเหมาระดับโลกมาทำนะ
ครับ
ก็คือบุย
บุย
นะครับซึ่งมาจากฝรั่งเศส ซึ่ง ทำให้เราสามารถมั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าโครงการมือสองที่เราซื้อที่นี่
อืม
หรือแม้แต่พวกอาคารเก่าที่เอามา renovate ทำใหม่อะไรต่างๆที่นี่มันจะยังมีโครงสร้างซึ่งอยู่ในระดับมาตรฐานซึ่งเรามั่นใจได้ครับ
อืม อืม ครับผม คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการเมืองทองธานีนั่นเองนะครับ ที่เราพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณบริษัทบางกอกแลนด์นะครับผม แล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่อำนวยความสะดวกให้เรานะฮะ แล้วก็ให้เราใช้สถานที่ตรงนี้ในการถ่ายทำรวมถึงให้ข้อมูลต่างๆด้วยนะครับผม และนี่ก็จะเป็นตอนพิเศษนะครับผมที่เราพาคุณผู้ชมมาดูที่อยู่อาศัยที่เมืองทองธานีนะครับ ตอนหน้าตอนพิเศษตอนหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอะไรนะฮะ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับ วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ